สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่องทาง Facebook และก็ช่อง YouTube นะคะ Facebook จะชื่อชื่อเจ๊อ้อยอรไทย แต่ช่อง YouTube เป็น Big จิ๋ว ชาแนล นะคะ Big จิ๋ว ชาแนล เช่นเดิมค่ะเพื่อนๆ ตัดหัวปลา จะเสร็จเมื่อไหร่ไม่ทราบ เพราะไม่เก่งไม่เชี่ยวชาญ <laughs> เมื่อเมื่อใดกับเมื่อนั้นเนาะเมื่อนี้ได้ปลาคาบของหลายหลาย รู้จักที่บอกปลาคาบของ คนอีสานข่อยเอิ้นปลาคาบของ คนไทยเอิ้นปลากระจก <laughs> ปลากระจกพะนะพะนะ ใครสนใจ ปลาตัดหัวปั่นเกล็ด เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะเอาไปทำปลาร้า สั่งได้นะจ๊ะ ปลาสร้อยสี่สิบปลากระดีห้าสิบ แบบหมักเกลือไว้แล้วก็มีเด้อ ใครก็ไปซื้อไปทำสูตรใครสูตรมันจ้ะพี่น้อง ปลาร้าปลาร้ามีสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดี เมาส์มอยเรื่อง ช่วงนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ กับช่อง YouTube ที่อยู่บ้านกกอก เหนื่อยใจแทนน้องๆทุกคนที่อยู่ที่นู่น ข่าวสาร ว่ากันไปว่ากันมา มันไม่ท